เฟี้ยวเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่ฝ้ายพาทำนะคะ วันนี้พี่ฝ้ายจะพามาทำไอศครีมแบบไม่ใช้แม่พิมพ์นะคะ ไอศครีมโอริโอ ไปทำกันเลยค่ะ วันนี้พี่ฝ้ายจะใช้โอริโอสามถุงเล็กๆแบบนี้นะคะเพราะพี่ฝ้ายจะทำสามอัน แล้วก็นมจืดนะคะสองกล่องครึ่ง นมข้นค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพด ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยฝ้ายจะตัดถุงโอริโอนะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ เพราะพี่ฝ้ายจะใช้ถุง เราจะเก็บถุงไว้นะคะ ได้ทั้งสามถุงแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ พี่ฝ้ายจะบีบเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนหนึ่งพี่ฝ้ายจะบีบออกนะคะ แยกไว้แล้วก็แยกครีมค่ะ ขั้นตอนต่อไปน้องฝ้ายจะเอาโอริโอที่แกะไว้แบบนี้นะคะ เอาลงไปปั่นเลย หลังจากนี้เราก็จะได้ผงโอริโอค่ะ เดี๋ยวเราเทไว้ก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปต้มนมกันนะคะ ส่วนนมพี่ฝ้ายจะใช้สองกล่องครึ่งนะคะ
ไปอีกครึ่งกล่องไปไหน
อีกครึ่งกล่องเหรอ
อ่า เฮ้ย
อิ่มแต่พอใส่นมไปแล้วนะคะ ก็ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ ก็นมข้นตามด้วยนมข้นเลยนะคะ สามช้อน โอเค หลังจากนั้นเราจะตั้งไฟแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวให้เข้ากันนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เลย เราจะคนแบบนี้ให้พอหนืดๆให้พอเหนียวๆนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่จะได้ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นรอให้มันอุ่นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงโอริโอกับโอริโอลงไป เดี๋ยวน้องฝ้ายจะใส่ผงโอริโอลงไปเลยนะคะ หลังจากน้องฝ้ายใส่ผงโอริโอไปแล้วนะคะ เราจะมาใส่โอริโอที่เราบีบไว้นะคะ ลงไปเลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ถุงเตรียมแช่ช่องฟิตกันเลยค่ะ เรามากรอกใส่ถุงโอริโอกันเลย เดี๋ยวเราจะกรอกทั้งหมดสามถุงเลยนะคะ แล้วน้องฝ้ายก็จะได้โอริโอทั้งสามถุงแบบนี้นะคะ แล้วใครมีไม้ไอติมก็สามารถเอาไม้ไอติมเสียบไปได้ แต่น้องฝ้ายใช้ตะเกียบนะคะ เสียบลงไปเลย เอาไว้ตรงกลางนะคะ ตรงกลาง ใส่ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน โห ร้อนพอดีอาบน้ำก็ไม่หายร้อน กินไอติมดีกว่า ทำไว้เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกัน อืม เฟี้ยวๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แกะง่ายเลย โหดู เนื้อโอริโอแบบ
จุกๆทำกินเองอะนะ
จุกๆ
อืม
มันมีความแบบ นิ่มอ่ะเนี่ย อืม อร่อยแบบ นมนมแบบคือดีอ่ะ อือหือ นะคะ ก็ ทำกินกันได้นะคะ บอกเลยอร่อย